เมื่อชายนัทนั่งดูผลงานของตัวเอง เป็นจั่งใดน้อ เป็นตาเข้าท่าบ่ครับ เป็นตาเข้าท่าบ่ ได้บ่ สู้บ่ สู้บ่
ก็ต้องสู้สิเนาะ
สู้ไหม
สู้ครับ
นับหนึ่งถึงล้าน subscribe
ครับ
เป็นจั่งใดให้กี่คะแนน ให้จักคะแนนครับ
ให้คะแนนเจ้าของนะ
แม่น
ให้สี่สิบคะแนน
ให้สี่สิบคะแนนครับ
คะแนนเต็มร้อย
คะแนนเต็มร้อยให้สี่สิบ
ยังไม่ perfect เลยอ่ะ
ขาดตกบกพร่องตรงไหน
ไม่รู้ออกมาบอกคือกันโอ้ย
จริง คิดไหมว่าอยู่ดีๆตัวเองจะได้มาเป็นยูทูบเบอร์
ไม่เคยคิดมาก่อนครับ
ขอบคุณใคร
ขอบคุณพี่เพชร พี่นัท พี่เบียร์ พี่เคซี่ครับ
อืม
ที่เป็นผู้อะไรนะ เป็นผู้ เป็นผู้อะไรนะ
มอบโอกาส
มอบโอกาสให้กำลังใจแนะนำชี้ทางครับ
ชอบไหมดนตรีนี้เนี่ย
อืม
เข้าไปตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี หน่อยนะ ตอนนี้มีผู้ติดตามกี่คนแล้ว
สองร้อย
สองร้อย ครบหนึ่งพันได้อะไร
ครับ
ครบหนึ่งพันอันคนสามารถเฮ็ดหยังได้
ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่มีใครบอก
หนึ่งพันคนสามารถไลฟ์สดได้
สามารถไลฟ์สดไลฟ์สดได้
หนูก็เธอก็ต้องรีบทำคลิปเร่งทำคลิปให้ครบสี่พัน สี่พันแปดร้อยชั่วโมงเท่าไหร่นะ ไม่ทราบยังไม่แน่ใจ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดไลค์ พร้อมเป็นยูทูบเบอร์หรือยัง
พร้อมครับ อ๋อ มันก็เป็น มันคือซ้ำกัน
ใช่ มันบ่ได้ซ้ำกัน มันเป็นไตเติลของออกมาทีแรก ไตเติลออกมาทีแรก แล้วก็มันสิเป็นเรื่องราวในการเฮ็ดคลิปน่ะ
อืม
หัดไปเฮ็ดไป เราก็ศึกษาว่าการทำคลิปยังไงให้ อ่า น่าสนใจ การเฮ็ดคลิปแบบใดให้น่าสนใจแหม
เนี่ย ก็มีผ้าคลุมใบลงไข่
หือ เอ้า สิบ่พากันทำมาหากินติ
ดือดึงดึงเด้อดือดึงดึง
อื ม
ดึงดึงเด้อดึง
ได้กี่คลิปแล้วนั่น
จักแหล้ว บ่รู้แหล้ว ข้อยยังเข้าช่องบ่ทันได้เลย
แล้วต่อไปก็จะได้บอกน้องนัทนะครับว่าจะเข้าช่องของตัวเองยังไง ก็เหมือนใช้ อ่า Google ร่วมกันเลยนะคะ
เอามันคือว่ามีผู้ติดตาม ร้อยแปดสิบเจ็ด คนนี่ คือขึ้นสองร้อยแล้ว
ฮะ บ่ทันได้อัปเดตจ้า
อ้าวเหรอ
จ้า คือสิเฮ็ดคลิปต่อไปสิเฮ็ดหยังให้ เอฟ ซี เบิ่ง
ล้างรถครับ
ล้างรถดีใจบ่น้ำแห้งเหรอ
ไม่ไม่เกี่ยวกันหรอครับ
เกี่ยวถ้าล้ำถ้าน้ำบ่สะดวกก็ล้างรถบ่มัน เพิ่นกำลังเบิ่งผลงานของเพิ่นว่าเพิ่นเป็นก้าวบ่ในการเฮ็ดคลิป เย้
อะไรนี่อะไร
เบื้องหลังแหมเบื้องหลัง เบื้องหลังก้าวแรกของนางนัทบ่าวนาสารคาม ฝากด้วยเด้อจ้าฝากกดติดตามช่องบ่าวนาสารคามท่านผู้ใดหาช่องบ่าวนาสารคามบ่พ้อให้เขาไปเบิ่งช่องนาคราชแบบ Official ช่องน้องเคซี่เองและน้องเคซี่สิปักหมุดช่องบ่าวนัทไว้ให้แต่ละคลิปแต่ละไลฟ์เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆที่เมตตาสองคนเฮามีแนวใดผิดแนวใดพลาดนะคะ ต้องการให้สองคนน้องเคซี่กับน้องนัทเฮ็ดแนวใดให้ถูกตาถูกใจ เอฟ ซี ก็บอกได้เด้อจ้าเฮ็ดแนวใดผิดบ่ถูกใจก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยเด้อสวัสดีครับเพิ่นแหมสวัสดีครับหวัดดีครับเพิ่นแหมฝากช่อง
สวัสดีครับ <laughs> ทางยากครับทางยาก
ฝากช่องแหม
ฝากช่องด้วยนะครับบ่าวนัทสารคามครับผม
<laughs>